ดีค่ะ ยายจำลองสิกินแกงเส้นเมืองอุดร <laughs> แกงเส้นเมืองอุดรพี่น้อง จะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อเด็กน้อย หน้าบ้าน แต่ว่าลูกผู้ใดดอก ปายเขาบ่ได้ เขาบ่ได้ แกงแบบบ้านเฮาพี่น้อง เมืองอุดร อุดรหนองคาย แต่ก่อนยายอยู่บ้านยายแกงขาย ยามบุญ ขายดีดีพี่น้อง ถ้วยละบาท <laughs> ใส่เลือด ใส่ลูกชิ้น ใส่โครงไก่ ก็แซ่บแล้ว ใส่กระเทียมเจียว ผงชูรส ใส่เกลือ ขายถ้วยละบาท สมัยก่อนบ่ใช้แก๊สเนาะ ใช้ถ่าน ใช้ฟืน ไปเที่ยวงานบุญส่งครู ขายของดีดี สมัยก่อนก็ขายบ่ได้เด้ มันมีโรงทานคุมื้อน่ะ สมัยก่อนนี่มันบ่มีโรงทาน แต่งานไสก็ไป ตำบักหุ่ง แกงเส้น ผัดหมี่ ขายดี เสียบบักถั่วดินใส่ไม้ ถั่วดินคั่วก็เสียบใส่ไม้ ไม้ละสลึง ตำบักหุ่งก็ครกสลึง แกงเส้นนี่ถ้วยละบาท มาพี่น้องมากินนำกัน แกงดีคักหลาย ขายดีคักหลาย แกงบ่ทัน เอาหม้อหนึ่งแกง เอามาเทใส่หม้อขาย แกงเอาฟืนดังเอา สมัยก่อน เอาฟืนดัง ก็เดือดตามๆ คราวเดียวก็แล้ว เอามาเทใส่หม้อขาว คันถ่านเสีย คันถ่านบ่กล้า เอาฟืนแหย่ใส่ ก็บ่ได้รวยดอกพี่น้อง พอได้กินสืบมื้อ ขายของยามบุญ เพื่อสิได้บุญหนึ่งก็กินหมดแล้ว อุดรหนองคายแกงเส้นแบบ สมัยก่อนอยู่บ้านเนาะ ซอยกะหล่ำบางๆ ซอยน้อยๆ น้อยๆ เอาใส่ก้น เอาใส่ก้น เอาใส่ก้นถ้วย แล้วก็ตักแกงเส้นใส่ แซ่บว่าซั่น คนก็ใส่ถั่วงอก ก๋วยเตี๋ยวน่ะ ก็ปรุงเอาบัดนี้ ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล แต่ยายจำลองน่ะ แกงเส้นยายบ่ใส่น้ำตาล ใส่แต่ผงชูรสกับพริก น้ำส้มจักหน่อย ได้กินนั่น ก๋วยเตี๋ยวยายก็ต้องใส่ช้อนโต๊ะหนึ่ง แกงกับก๋วยเตี๋ยว แต่แกงเส้นยายบ่ใส่ ใส่ยายก็บ่กิน ตำบักหุ่งคือกัน ใส่น้ำตาลยายก็บ่กิน จักมันเป็นหยังล่ะวะ มันบ่ได้รสแบบเฮากิน ตำเองยายน่ะ แม่ค้าตำบักหุ่งอย่าคือสิได้เงินยายหรอก ก็ได้อยู่ออกไปทางนอก แต่ว่ายืนเฝ้าครกเด้อ น้ำมะขามบ่ต้องใส่ คันบ่สั่งแม่ค้าเขาถอกใส่ก่อนโลด น้ำมะขามเปียก จวกลงไป น้ำตาลใส่โลด เอาน้ำตาลบ่ใส่ มะขามเปียกบ่ใส่ ใส่มะนาวนิดเดียว มะเขือเทศมันแพงบ่ใส่ก็ได้ น้ำปลาบ่ใส่ ใส่ปลาร้า <laughs> ยายจำลอง กินง่ายแต่กินยาก เป็นสูตรของเจ้าของ ร้านใดบ่ให้ยายสั่งนี่ ยายบ่กิน ยายบ่ซื้อ มายืนเฝ้าครกไว้ มันถอกน้ำมะขามจวกเลย เผลอบ่ได้ใส่น้ำตาลไปอีก ตานี่ต้องจ้องครกว่า กินยาก กินแบบสูตรเจ้าของ ลูกตำอยู่บ้านคือกัน เขาตำยายกินบ่ได้ เขาใส่น้ำตาลทั้งเปรี้ยวพร้อม ยายเฮ็ดกินเอง ป่นปลายายก็เอาสูตรของยาย กินบ่คือกันเด้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่